สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง คุยกันก่อน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Yahaplan เอ็กซ์ BUU นะครับตอนนี้เราจะพาไปทำกิจกรรมที่เขาไม่เรียกว่ากิจกรรม แต่เขาเรียกว่าเออเราเหลือระยะเวลาที่จะเรียนอยู่เนี้ยอีกหนึ่งปีก่อนที่ไปฝึกงานนะครับ เราก็จะรู้ว่าแบบในหนึ่งปีเนี่ยเราควรทำอะไรบ้าง มีตัวไหนที่ยังไม่เคยไปนะครับ ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปนั้นก็คือ
อควาเรียม
เดี๋ยวกูยังพูดไม่จบ เขาเรียกว่าอควาเรียมเหรอ
อควาเรียมค่ะ
อควาเรียมนะครับ
สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล
ใช่ครับทุกคนเราจะไปดูว่าแบบ คืออาจจะเห็นใน TikTok ของแต่ละคนเนี่ย คือมันสวยมาก เขาแบบทำเป็นแบบคอนเทนต์
ก็ทำไปดูแบบสไตล์เรา
เราจะพาไปดูแบบสไตล์เราครับว่าเราไปเนี่ยเราจะขายขำหรือขายตลกอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับทุกคน
ได้มายัง
ก็ก่อนอื่นนะคะ การเดินทางของเรานะคะ ก็จะไปกันด้วยความแบบเรียบง่าย
เราไปเรือรถสปอร์ตนะครับ
มอเตอร์ไซค์เราเดินสปอร์ต
เราไปเรือ
เป็นการแบบ
รถสปอร์ตครับแต่ตอนเนี้ยเรากำลังรออีเคนโดอยู่นะครับ
เปิดลมเนาะ
ก็คืออีเฮียนี่ช้ากว่าเพื่อนเลย
เคนโดอยู่แขกผู้มีเกียรติ
ก็คือให้เพื่อนรอทุก่คนนะครับ
ใช มาหรือเปล่านั่นหรือเปล่าฉันว่าฉันเห็นกันแล้วมาแล้วนะคะ
และเรากำลังจะไปนะ
อีตัวต้นเรื่อง ตัวแม่
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับศูนย์วิทยาศาสตร์ทางทะเลที่มอบูรพาแล้วครับ เจอกับอีตัวเดียวแล้วครับทุกคน
เจ้าหญิงอยู่ละ
สวัสดีครับทุกคน
แล้ว
เจ้าหญิงไม่ชอบเพราะว่า
ไม่เรื่องของหล่อน
คือมันเป็นกิจวัตรประจำเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรมันถ้าเรามาเรียนมอบูเราก็ต้องมาปะแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกของเราที่เพิ่งมาที่ไม่กูเคยมาแล้วตอนปีหนึ่งเพราะว่า
เออ
แล้วมันโกหกคนดูอย่างนั้นล่ะ
ทุก
มันก็หกคนดูอย่างนั้น
ไม่หมายถึงมาด้วยกันน่ะครั้งแรก
เออ ปีหนึ่งอ่ะ ทุกคนต้องมาที่นี่ก่อน เพราะว่ามันแบบใครๆก็บอกว่าต้องมา แล้วเราก็มาโผล่มาอีกทีตอนเราอยู่
พอมาครั้งเดียวปุ๊บไม่มาอีกเลย
ปีห้านะครับ ตอนนี้ก็คือเราคือเราเหลือเวลาอีกหนึ่งปีที่จะเรียนที่ไงเราต้องรีบเก็บละว่าเราจะไปไหนมาบ้างที่แบบถ้าเรียนมอบูเราต้องเก็บอะไรบ้าง มันมีมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนมาก็ต้องถ่ายเคนโดเออมา อะไรนะเคนโดว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่าเจ้าหญิงไม่เคยมาสาย มีแต่ราษฎรเท่านั้นที่มาเร็ว
ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้านะครับทุกคนก็คือมึงเขามีค่าใช้จ่ายปะมีนะครับ
มีแปดสิบสี่สิบบาทปะ
น่าศึกษาน่าจะยี่สิบบาทนะ
สี่สิบห้า
เชื่อแพงจังวะ
เมื่อก่อนเข้าฟรีนะเขาก็พูด
ขึ้นอีกเหรอ แรงนะ คือเราจำได้ตอนปีหนึ่งเรามาเนี่ยเราเข้าฟรีนะครับทุกคนตอนนี้เหมือนเขาจะมีค่าใช้จ่าย เออ
เธอต้องได้ดูแมงกะพรุน
แมงกะพรุนว่ายังไง
เฮ้ย
สวัสดีครับตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับเขาบอกว่าวันนี้นิสิตมอบู
ฟรีฟรีฟรี
เคนโดก็บอกว่าเข้าฟรี เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับทุกคนตอนนี้อภินิมทำไงอ่ะ
อภิสิทธิ์ชน
ฮะ
เอาลองทำสิคะ นี่ค่ะ ให้สแกน คิว อาร์ code ค่ะ แล้วยังไงอ่ะ เข้าฟรี
แบบมันๆตอนนี้นะครับ เราก็เข้ามาข้างในแล้ว แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะครับ เพลงอะไร หมอลำ
Thinking like alright, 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 alright. If something just not right, no, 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 nobody this right, no, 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 nobody this right. Maybe that's why, oh, why, oh, why I'm always trying to pick a fight when there's nothing I don't like about you, cause you're.
ฟังมา นี่ เตี๋ยวเย็นตาโฟ
ไม่ไหน เตี๋ยวเย็นตาโฟแมงกะพรุนฉันกินตลอด
ฟังนะคือเราต้องพูดก่อนว่าการมาอควาเรียมมันควรมากับใคร
แฟนค่ะ
แล้วตอนนี้เรามากับ
ก็มาอยู่กับอีพวกนี้
เหี้ยเหี้ย ทำตัวประหลาดมาก ควรมากับแฟนแล้วเราพาฟังมานี่ก่อนเราควรใช้เพลงอะไร
อยากให้เธอได้ลองไปกับฉัน
อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดย์
น้ำเขียวตะไคร่แล้ว
หน้าเขียว
บ้ามันเป็นแสงเขา
อ่ะช่วง คิว แอนด์ เอ กับแก
มาทำไมคะวันนี้
ถ้าแบบถ้าแกมีแฟนแกจะพาแฟนมาสถานที่แห่งนี้ปะ
พามา
ทำไมถึงพามา
เพราะมันเป็น feel โรแมนติกอะแต่อย่างนี้ไม่ได้นะคะอย่ามากับเพื่อน
ต้องมากับแฟน
เพราะว่าแบบว่ามากับแฟนเท่านั้นตอนนี้คือตลาดแตกมากมากับ
ไปคือแฟน ควรมากับใคร แล้วมากับ ตัวประหลาดตัวประหลาดเหี้ยนี้ก็ประหลาด
คือพลังพิเศษ
อ่าขึ้น
เอามันไม่ตามฉันมันตาม
อ่ะ
เจ้าหญิง ปัญญาอ่อน
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม
ก่อนจะไม่ได้ฟังเขา
เอาจริงนะทุกคนคือตอนนี้มาเที่ยวกับเพื่อนที่อายุยี่สิบสามแต่ feeling เหมือนมากับเด็กปสอง
เพราะว่าเรามันหน้าเด็กอยู่แล้ว
ทุกคนคะที่แห่งนี้มี
มีความหลังมีความหลังที่ก็พูดไม่
วิญญาณร้าย หอ
หรือว่าโวลเดอมอร์กำลังจะมา
ใช่
หอ
ไม่ใช่แล้วทีนี้เจียแยก็จะมาด้วยอะไร
กลายเป็นปลากระเบนแล้วหนึ่ง
ใช่
ทำไมวันนี้
ฮะ
ทำไมวันนี้
love you love you เหรอ
อยู่ไหน นี่ควายเอง หมายถึงหัวหมอยอ่ะ อ่ะเรามาในมุมมืดนะครับก็จะถามยายปั่นว่าแบบเธอหล่อนจะพาแฟนมาที่นี่ไหมถ้าสมมติว่า
พามาฉันรู้สึกว่าอควาเรียมเป็นสถานที่เด็ดที่ดีมันแบบน่าฮักดี
หน้าฮักแล้วเราต้องใส่แล้วเราต้องแอบถ่ายวิดีโอเขาแล้วก็ไปตัดใส่เพลงบ้าง
ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่เราก็ตัดให้เราดูคนเดียวไง
เอออยากให้เธอได้ลองไปกับ มึง อยากให้เธอได้ลองไปกับฉัน อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่ เคนโดฉันมีคำถามถามหล่อนว่า
ว่า
หล่อนจะพาแฟนมาเที่ยวที่นี่ไหม ไม่คำตอบวัดเลยอยากมากับเพื่อนหรืออยากมากับแฟน
ไม่แรงเลย
เอ้า
ไม่แหละเอาจริงๆนะถ้ามาที่เนี่ยฉันว่าเพื่อนแต่ถ้าที่สยามอ่ะไม่เพื่อนสวยกว่า
แสดงว่าที่แสดงว่าที่แกไปแกไปกับใครนะ
ฉันไปละ
อีนี่มันร้ายนะหัวหน้า
รู้ยังว่าเราควรมากับใคร
เออ
You're so perfect, so perfect. Everything you do is so perfect. Wake up in the morning so perfect.
แล้วหล่อนอ่ะเป็นไร
Can you stay right there? I'll tell you everything. Cause you're so good at listening. Okay, alright, alright, alright.
คือตอนเนี้ยฉันมีคำถามว่า ถ้าเลือกปลาได้หนึ่งอย่างเราอยากเป็นปลาอะไร
ชอบฉันนะฉันฉันตอบ
เพราะอะไร
ฉันอยากเป็นแอเรียลฉันจะเป็นนางเงือก
กูถามปลาแอเรียลเป็นปลาเหรอ
แอเรียลเป็นปลาเป็นเป็นนางเงือก
เพราะ ไร้สาระอีเหี้ยออกไป ปลาหนึ่งอย่างถ้าหล่อนเป็นได้หล่อนจะเป็นปลาอะไร
ฉันอยากเป็นปลากระเบน
เพราะว่า
เพราะมันน่ารักไงเคยเห็นข้างล่างปลากระเบนปะมันจะมีแบบ ที่เหมือนเป็นปากปากมาแล้วก็มีตา มันที่ชอบแบบแบลตลอดเวลาจะเป็นคนแบบแบลบ้างไม่อยากเป็นคนแปลก
เป็นคนตลกค่ะตอนเนี้ย
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอเหมือนฉัน
ปลาหนึ่งอย่างที่เราอยากเป็นเราอยากเป็นปลาอะไร
ฉันอยากเป็นปลานีโม่
ทำไมเพราะอะไร
เพราะว่ามันตัวเล็กน่ารักฉันอยากเป็นผู้หญิงน่ารักในอ้อมกอดผู้ชาย
มึงเป็นคนตลก
ฉันรู้แล้วฉันจะเป็นอะไร
เราอยากเป็นอะไร
ฉันอยากเป็นฉลาม เพราะว่าฉลามมันชอบงับคุณ
เพราะว่า
แต่ผมมันชอบคุณงับ
อีโยจะงับใครเออสรุปอีโยงับกับอีฟางจบ
เออ
<laughs> งับยัง
ถามแขกรับเชิญเร็ว ปาง ปางแกอยากเป็นปลาอะไร
อีโยบอกว่าฉลามมันชอบงับคุณแต่ผมมันชอบคุณงับ
ไม่ผมมาอึ้งไปเลย
เรารู้สึก
กระมัง
เอาไม่แล้วฉันอยากถามหล่อนว่าหล่อนเนี่ยอยากเป็นปลาอะไร
ฉันอยากเป็นปลาดาวเพราะว่าแต่จริงๆอะตัวฉันก็เป็นดาว
โดดเด่นบนฟ้าฟ้า
บนฟ้าฟ้า
แล้วอะไรต่อ
ฉันก็เป็นดาวฉันก็เลยคิดว่าถ้าเกิดตัวฉันอยากเป็นอะไรฉันก็คงอยากเป็นปลาดาวอะเพราะว่าชีวิตจริงฉันก็เป็นดาว
ดาวซินโดรม
ฮะ
ดาวซินโดรม
ดาวอะไร
ดาวทินโด
ทำไม อ่ะไม่เหมือนตรงไหนวงนี้
ไม่เหมือนตรงไหนปากกามาวงอีกรอบนึง
ทำให้มันจุ๋ยที่สุด
แกต้องตาเหลือกด้วยแกต้องตาเหลือกด้วย แกต้องตาเหลือกด้วย
ฝันฉันน่ะเหรอถามว่าฉันอยากเป็นปลาอะไร
อยากเป็นอะไรอยากเป็นปลาอะไร
ฉันอยากเป็นปลานิล
ทำไม
ก็คนชอบกินปลานิลไงเผื่อฉันจะโดนกินบ้าง
ฉัน
มึงมึง
คุณ
ที่เธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนที่ดีได้มาแค่ไหน
และนี่นะครับทุกคนก็คือก็จบคลิปแล้วในคลิปก็ไม่มีสาระอะไร
เป็นแค่แบบสั้นๆเพราะว่าเรามาแป๊บเดียว
ก็มีแค่ในเป็นสั้นๆเราเออมาแบบมาพาโชว์ว่า
มาเก็บความทรงจำ
ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ทางทะเลของมอบัวของเราเนี่ยมีอะไรน่าดูบ้างถามบีม
ไอ้ปิงอยากเป็นปลาอะไรถามมันยัง
ตอบไปแล้ว
แล้ว ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะพาไปไหนในสถานที่เราอยากไปในรอบๆมอบูหรือเด็กมอบูของเราอยากไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอเหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิมชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอและชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉันฉันชอบเวลาที่เรามีกัน
ทำไม ตาเราไหม พลังอัลฟาแมน กับเมอร์เมด
ชอบที่ฉันนั้นได้